สวัสดีค่ะ วันนี้ ก็จะมาสอนทำเกี่ยวกับการแก้ไขนะคะในเรื่องของขอบมุมกระเป๋านะคะถลอกนะคะ ซึ่งใบนี้คือ Chanel นะคะ เขาจะมีความถลอกตรงขอบมุมเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ตรงขอบมุมเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ทีนี้เราจะมาแก้ไขนะคะว่า ตัวนี้ถ้าเรามีอาการมีกระเป๋าของเรามีอาการแบบนี้ เราจะ ทำอย่างไรกับมันบ้างนะคะ มาดูอุปกรณ์ค่ะ ตัวนี้เป็น cleansing นะคะ cleansing ส่วนตัวนี้ก็คือเป็น primer ค่ะ ผิวกระเป๋าก็เหมือนผิวหน้าเราเนาะต้องทำความสะอาดด้วย cleansing ก่อนค่ะ แล้วก็ primer นะคะ ตัวนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ต้องใช้คือพู่กันนะคะ cotton bud cotton bud ไว้ทำอะไรเดี๋ยวก็มาดูตอนต่อไปนะคะ แล้วก็สีค่ะ ด้วยความตัวนี้เป็นสีดำนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้ดำสนิทมาก เราเลยต้องใช้สีดำกับสีขาวคู่กันนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำต่อไปเลยค่ะ โอเค มาเริ่มจาก cleansing ก่อนนะคะ ไม่ต้องใช้เยอะค่ะ ใช้ cotton bud นะคะ เป็นตัวช่วยนะคะ ทำความสะอาดค่ะ บริเวณที่เป็นขอบมุมของเขานะคะ ที่เราต้องการจะทำสีนั่นเอง อันนี้เราก็คือเป็นการทำความสะอาดก่อนนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นนะคะ เราให้เขาแห้งก่อนนะคะ ใช้ไดร์เป็นตัวช่วยได้นะคะ จะทำให้แห้งเร็วมากขึ้น ขั้นตอนต่อไปคือ primer นะคะ ลง primer ก่อนค่ะ primer ช่วยในเรื่องของทำให้สีนะคะ เขามีความติด กับผิวหนังได้ดีขึ้นทนทานขึ้น เป็นไงคะ มันคล้ายๆกับการบำรุงผิวหน้าเลยเนาะ เวลาที่เราจะลงเครื่องสำอางเราก็ลง primer ก่อนเพื่อที่จะให้เครื่องสำอางติดหน้าเราใช่ไหมคะ กระเป๋าก็เช่นกันค่ะ เราก็ลง primer ไปนะคะ ลง primer ไป ให้ทั่วบริเวณที่เราต้องการจะทำสีนะคะ แล้วก็ใช้ไดร์เป่าช่วย ไดร์ต้องใช้ลม เย็นหรือว่าอุ่นเท่านั้นนะคะ อย่าใช้ความร้อนแบบจนเกินไป ทีนี้พอเราลงไปเรียบร้อยเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งก่อนเรามาผสมสีก่อนนะคะ ตัวนี้เขาจะสีดำแบบ ไม่ได้ดำสนิทมากนะคะ เราก็เลยต้องใช้สีขาวเพิ่มนิดนึง ให้สีดำอะค่ะเขาดูซอฟต์ลง แต่ก็ดูอย่าเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้า เยอะเกินไปมันจะกลายเป็นสีเทาแล้วมันจะดูหลอก ลองค่อยๆนะคะ ค่อยๆแต้มทีละนิด เสร็จจากนั้นนะคะ ก็มาละเลงตรงกระเป๋าได้เลย ต้องเว้นบริเวณด้ายไว้ด้วยนะคะ เราจะทำให้ดูเหมือนว่าไม่ได้ทำนะคะ ฉะนั้นตรงด้ายเขาไม่ควรที่จะ เลอะสีเนาะ เพราะว่าถ้าเลอะสีนะคือด้ายเขาจะเป็นจุดสังเกตได้ง่ายเลยว่ามีการทำสีมา ตอนนี้ลงสีดำจนทั่วแล้วนะคะ ขอบมุมนะคะ ที่มีร่องรอยเมื่อสักครู่นี้แล้วลงสี ทั่วหมดแล้วนะคะ เห็นไหม อันนี้ แค่นี้ค่ะ รอยถลอกนะคะ ก็ มองไม่เห็นแล้ว นะคะ แต่ว่างานของเราต้องคุณภาพดีกว่านั้นนะคะ เรามีขั้นตอนต่อไปค่ะ ถ้าจริงๆแล้วพอลงสีแล้วอะค่ะ ปล่อยทิ้งไว้สัก1ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะเร่งงานนะคะ รอนานไม่ได้ก็ใช้ไดร์ค่ะเหมือนเดิม จริงๆเท่านี้ค่ะ ก็สวยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครทำสีแล้วอะค่ะ คือด้วยความที่ถ้าหนังมันถลอกจนเกินไปเนี่ย เราอาจจะต้อง ทำสีที่ ปกปิดของเขาให้มันรอยหนาๆหน่อย คือโปะสีไว้หนาๆหน่อยสัก 2-3 รอบนะคะ แล้วหลังจากนั้นรอให้แห้งแล้วเราก็เอากระดาษทรายหรือฟองน้ำเมลานินเนี่ยมาถูๆๆเพื่อให้เขามีความเรียบนะคะ ส่วนใบนี้จะขอ ถูนิดนึง เพราะว่าตรงขอบตรงนี้ค่ะ เขาค่อนข้างเป็นรอยถลอกค่อนข้างลึกเนาะ พอสีลงไปเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยเนียนนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้ก็คือฟองน้ำนะคะ เมลานินค่ะ หาซื้อได้ง่ายๆนะคะ ตามท้องตลาดทั่วไปหรือว่าที่ไดโซก็ได้ 60 บาท มีขายอยู่นะคะ เราก็จะมาถูตรงขอบๆค่ะ ตรงที่เรามีความรู้สึกว่าสีมันดูหนาเกินไปนะคะ ต้องรอให้สีแห้งสนิทก่อนนะคะ เพราะถ้าเกิดสีไม่แห้งเนี่ยเอามาถูแล้วมันก็จะไม่เรียบนะคะ ถ้าไม่มีฟองน้ำตัวนี้ค่ะ ใช้กระดาษทรายเบอร์พันก็ได้นะคะ กระดาษทรายเบอร์พันเนี่ยเขาจะมีความละเอียดค่อนข้างมากนะคะ เราใช้เขามาถูแทนได้ ถูด้วยความน้ำหนักที่เบามือนะคะ อย่าแรงจนเกินไป เราไม่ต้องการให้สีมันหนาเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดสีหนาเกินไปเนี่ย มันจะดูหลอกตา เวลาเราทำกระเป๋าเราต้องการให้เขาอยู่คงความ original ให้มากที่สุดนะคะ โอเคนะคะ เท่านี้ก็สวยงามแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมา บำรุงผิวเขานะคะ ให้เขาดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้วยตัวนี้เลย นะคะ ที่ร้านเราจะใช้ของ Collonil นะคะเนี่ยค่ะตัวนี้ เป็นเนื้อครีมนะคะ ใช้ผ้าขาวสะอาดนะคะ เราจะใช้เศษผ้านะคะ ที่มีความขาวสะอาดนะคะ ไม่มีขน เราใช้นิดเดียวค่ะ ตัดแบ่งก็ได้นะคะ จริงๆควรใส่ถุงมือนะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะ ใช้เนื้อครีมนิดเดียวค่ะ แล้วก็บำรุงเขานะคะ บำรุงได้ทั่วกระเป๋าเลยนะคะ ตรงสีที่เราทำ แล้วก็รวมถึงผิว ของกระเป๋าด้วยนะคะ ถูเบาๆนะคะ อย่าใช้น้ำหนักมาก เพราะสีเขาจะออกมาได้ มันจะช่วยเพิ่มในเรื่องของความเงาด้วยนะคะ ความเงาของตัว ผิวกระเป๋าที่เราทำสีไปให้มันดู เนียนมากขึ้นนั่นเอง นะคะ ค่อยๆนะคะ เบาๆมือ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ น้อง Chanel Card Holder นะคะ ได้ชุบชีวิตกลับมาดูสวยเหมือนเดิมเลยนะคะ น่าใช้กว่าเดิมตั้งเยอะนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ดูคลิปจนจบนะคะ แล้วยังไงก็อย่าลืมนำวิธีนี้ไปใช้กันนะคะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถทำด้วยตัวเองง่ายๆนะคะ ที่บ้านได้เลย และหากใครนะคะมีคำถามใดๆจะมาปรึกษานะคะ ยาย่าค่ะ สามารถแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลกันได้เลยนะคะ หรือว่าไปติดตามเพจของที่ร้านเราได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ